คนคนนี้ คนที่ผิดหวัง ถูกหลอกหักหลัง จากคนไว้ใจ ถูกคน
ใครว่าดังแล้วไปร้องเพลงติดดินไม่ได้ น้องต้นข้าวนะคะ พาทุกคนไปย้อนวันวานเมื่ออดีตก่อนที่น้องจะมาเป็นต้นข้าวสุปรียา หรือว่าต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนนะตอนเนี้ยเมื่อก่อนน้องก็ไปร้องตามตลาดนัดตามที่ต่างๆ ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็น ดังนั้นนะคะ ตามสัญญาไงน้องเคยบอกว่าถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาก็อยากจะกลับไปร้องเพลงเปิดหมวกอีกครั้ง แล้วเป็นไงบ้างคะภาพบรรยากาศอบอุ่นมาก
ฉันหมดแรงเดินจำยอมต้องน้อมจำนน
โอ้โห สุดยอดจริงๆค่ะ ต้องขอบคุณทีมงานทุกๆคน ขอบคุณน้องต้นข้าวนะคะ ที่ใช้เวลาว่างเนี่ยมามอบความสุขให้กับ FC ซึ่งหลายๆคนวันไหนที่น้องต้นข้าวไม่ทำงานวันนั้นนะคะ โอ้โห เหมือนขาดอะไรไปในชีวิต เหมือนกับแบบกำลังเฝ้ารอดูน้องในไลฟ์สดในเวทีคอนเสิร์ต ดังนั้นนะคะในวันหยุดน้องก็จัดให้เลยค่ะ นอกสถานที่ ซึ่งหลายๆคนนะคะ โอ้โห คิดถึงแบบภาพบรรยากาศนั้นแน่นอนเลย เพราะว่ามี FC ของน้องก็ไม่น้อยเหมือนกันที่เคยได้เห็น คลิปบางส่วนนะคะ ที่แบบ FC เขาไปเจอน้องที่ตลาดนัด แล้วเขาก็ถ่ายแล้วก็ลงในโซเชียล ซึ่ง ช่วงนั้นน่าจะเป็นตอนที่น้องคือไปในรายการดวลเพลงชิงทุนแล้วแหละ แต่อาจจะมีภาพก่อนบรรยากาศที่น้องจะไปแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุน แต่ว่าฟ้ายังไม่เคยเห็นไง เคยเห็นแต่ในช่วงที่น้องเคยไปแข่งขันแล้วนะคะ แต่ทีนี้น้องต้นข้าวก็เลยไปย้อนให้ทุกคนได้เห็นเลย ภาพบรรยากาศจริงๆเต็มๆแบบในไลฟ์สด แม่ต้องขอบคุณจ่าออสแล้วก็ ในคลิปส่วนอื่นๆด้วยนะคะ ที่ถ่ายให้เราดู ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโอ้โห ได้เห็นว่าน้องเมื่อก่อนนะแบบเป็นยังไงคือสู้ชีวิตมากๆ แน่นอนว่าตอนเนี้ยคือภาพที่เราเห็นน่ะมันอาจจะไม่เท่ากับตอนเมื่อก่อนที่น้องยังจะต้องแบบฝ่าฟันยังจะต้องแบบพยายามแล้วก็สู้ณวันนี้คือรอยยิ้มแล้วก็แววตามีความสุขมากๆ เพราะว่าน้องถือได้ว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ทีนี้คือทำให้เห็นว่าน้องคือยังไม่เคยลืมภาพวันวานที่น้องเคยเป็นเคยอยู่มา ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ลืมที่มาของเราไม่ลืมจุดเริ่มต้นของเรา มันจะทำให้เราเดินไปในเส้นทางข้างหน้าได้อย่างมั่นคง และก็มีความสุข ไม่ต้องปกปิด ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องอาย เพราะว่าจุดเริ่มต้นของน้องต้นข้าวไม่ได้น่าอายเลย แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี วันแรกในการที่น้องไปมันอาจจะลำบาก เพราะว่ามองไม่เห็นหรอกว่าอนาคตข้างหน้าน้องจะประสบความสำเร็จในวันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าน้องต้นข้าวมองจากวันนี้แล้วหันหลังกลับไปมองเมื่อก่อนที่น้องเคยต่อสู้เคยฟันฝ่ามา น้องจะดีใจและก็ภูมิใจและมีความสุขมากๆ ว่าวันเนี้ยน้องประสบความสำเร็จและในระดับหนึ่งหรืออาจจะเป็นความฝันที่น้องเคยตั้งเอาไว้ว่าอยากมีแบบวันนี้ ซึ่งถ้าพอเรามองวันนี้มันเหมือนกับเป็นจุด บันไดขั้นที่2แค่นั้นเอง จุดเริ่มต้นในบันไดขั้นแรกของน้องก็คือนั่นแหละค่ะ คือจุดที่น้องไปร้องเพลงเปิดหมวกตามที่ต่างๆ ซึ่งนะคะหลังจากนั้นน้องก็ไปตามรายการแข่งขันเวทีประกวด และที่ประสบความสำเร็จก็คือรายการดวลเพลงชิงทุน ถูกที่ถูกเวลา เวลาที่ใช่ที่ที่ใช่ก็เลยทำให้น้อง ส่องแบบว่า แสงประกายส่องให้เราได้เห็นดาวดวงนี้ ซึ่งเป็นดาวที่แบบเจิดจรัสมากๆ น้องต้นข้าวมีความแตกต่างจากหลายๆคนก็ตรงที่น้องเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ของตัวเอง อาจจะแบบมีต้นแบบที่ดีอยู่แล้ว แต่น้องต้นข้าวนะคะ ก็ใส่เสน่ห์ของตัวเองลงไป มันก็เลยทำให้อาหารที่อร่อยอยู่แล้วกลายเป็นอาหารพิเศษ และก็มีเสน่ห์เพิ่มขึ้น ซึ่งนะคะในหลายๆ ครั้งหลายๆ เวทีเราจะเห็นเลยว่าเด็กคนนี้เวลาร้องเพลงแววตาของเธอมีความสุข เพราะเธอชอบเสียงเพลง และยิ่งมีคนฟังเธอ เธอยิ่งมีความสุขมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าตอนที่น้องเมื่อก่อนน่ะ ในจุดเริ่มต้นของน้องที่ไปร้องเพลงเปิดหมวก ในตอนนั้นน่ะแววตาของน้องกำลังสื่ออะไรกำลังคิดอะไรอยู่ แต่อยากจะบอกว่าความกตัญญูของน้องต้นข้าวทำให้น้องประสบความสำเร็จในวันนี้ ความพยายามที่น้องต้นข้าวได้ทุ่มเทกับทุกสิ่งทุกอย่าง และวันนี้คือกำไรคือรางวัลที่น้องสมควรได้รับมากๆเลย และนะคะฟ้าเชื่อค่ะว่าน้องต้นข้าวจะประสบความสำเร็จมากขึ้นและก็มากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าน้องยังคงมีความสุขกับสิ่งที่ทำและยังคงเสมอต้นเสมอปลายกับสิ่งที่น้องยึดมั่นอยู่นั่นก็คือความกตัญญูความดีและก็ความรักในสิ่งที่ทำดังนั้นนะคะผลตอบแทนของคนที่คิดดีทำดีก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนเลยค่ะแม่ไม่ว่าเพลงไหนน้องต้นข้าวขับร้องมาเป็นเพลงที่ไพเราะจริงๆเพราะว่าน้องร้องจากใจร้องจากความรู้สึกทุกอย่างถ้าเกิดว่าเราทำอะไรจากความตั้งใจทำจากสิ่งที่เรารู้สึกข้างในจริงๆมันจะออกมามีคุณค่าและก็ออกมาดีอย่างแน่นอนค่ะ อย่างน้องต้นข้าวนะคะเธอรักในเสียงเพลงเธอซื่อสัตย์ในสิ่งที่เธอทำและเป็นไงบ้างคะผลตอบแทนที่เธอได้รับ มีแต่ความรักจาก FC มีแต่การต้อนรับจาก FC มากขึ้นและก็มากขึ้นเรื่อยๆให้กำลังใจเด็กคนนี้ทำในสิ่งที่เธอรักแล้วก็ให้น้องนะคะเป็นอีกหนึ่งกำลังในการที่จะอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งไทยให้อยู่ต่อไปเพราะว่านะคะยิ่งเทคโนโลยีแบบทันสมัยมากเท่าไหร่ความเป็นลูกทุ่งเริ่มที่จะแบบเจือจางมันเหมือนกับความเป็นลูกทุ่งแท้ๆแล้วมันมีความเป็นลูกทุ่งผสมผสานผสมกันเข้าไปก็เลยทำให้ความเป็นเพลงลูกทุ่งกลายเป็นลูกผสมดังนั้นเมื่อเราเจอเพชรเม็ดงามอีกหนึ่งเม็ดในวงการเพลงลูกทุ่งช่วยกันสนับสนุนและก็ช่วยกันส่งเสริมให้เธอไปสู่ฝั่งฝันนะคะ
พอได้สมอุรา แม้แต่เงาชายคาเขาไม่มาเยี่ยมกาย